นกยูงก็มีนะคะ นกยูงก็มีค่ะ สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขคนด้วยจ้า วันนี้โตโต้มายืนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอีกแล้วค่ะ จะให้ชมธรรมชาติสวยๆไปด้วยกันนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีรอบๆสวนสวยงามมากเลยค่ะ เป็ดป่านกป่าท่ามกลางธรรมชาติอีกแล้วค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็ร่วงหล่นแล้วนะคะ เป็ดป่าห่านป่านกป่าปิ๊บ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  สวยงามธรรมชาติ คลิปนี้ชมธรรมชาติยาวๆกันไปเลยค่ะ น้องนกน้องเป็ดน้องห่าน แหวกว่ายกันใหญ่เลยนะคะวันนี้ไม่มีอะไรมาให้กินเลยค่ะ ไม่มีขนมปังมาฝากพวกคุณเลยนะคะ สนุกว่ายน้ำกันใหญ่เลย คนละหนาวละนกละเป็ดละห่านละไม่หนาวกันเลยนะคะ เสียดายอากาศก็ครึ้มๆหน่อยนึงนะคะเนี่ย ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีสาวผู้ดีอยากมีผัวมาถึงแล้วเด้อจ้า ใครอยากมีผัวก็รีบหาเอาเด้อค่ะเด้อไม่ต้องรอนะคะ